ศาลยุติธรรม เป็นหน่วยงานที่จะอำนวยความยุติธรรมให้กับประชาชน ส่วนของศาลเยาวชนและครอบครัวนั้น มีอำนาจหน้าที่ในการพิจารณาคดี ในส่วนที่เยาวชน ถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิดอาญา และที่สำคัญ อีกส่วนหนึ่งก็คือ เราเรียกว่าคดีครอบครัว ศาลเองนะครับจะพิจารณาถึงประโยชน์ส่วนได้ส่วนเสีย ความผาสุก นะครับของบุตรผู้เยาว์เป็นสำคัญ นะครับ บุตรผู้เยาว์จะต้องเติบโตมาด้วย สภาพของการอบรมเลี้ยงดูที่สมบูรณ์ ได้รับการศึกษาอย่างดี ครับ มีการพัฒนาการบุคลิกภาพที่สมบูรณ์นะครับ เข้มแข็งพอที่จะเติบโตขึ้นมาเป็นพลังสำคัญ ของประเทศชาติต่อไปในอนาคตครับ
พ่อสัญญาพ่อจะหาเงินเยอะๆให้ลูกเรียนสูง พ่อขอโทษ
สวัสดีค่ะคุณพ่อ
อา
คุณพ่อค่ะวันนี้คุณครูให้ดาวหนูมาตั้ง5
ค่ะ ครับลูก
ดาวด้วยแหละ
อืมหืมเก่งจังเลยลูกพ่อ
เดี๋ยวน้องแตงกวาค่ะลูกเพื่อนสนิทฉันน่ะเขาจะมาเที่ยวที่โคราชจะเป็นไรไหมอะคะถ้าเขาจะมาพักที่บ้านเรา
ลูกเพื่อนสนิทคุณน่ะก็เหมือนลูกเพื่อนสนิทผมปะ ก็ดีแล้ว ลูกเราจะได้มีเพื่อนเล่น ลูกเราจะได้ไม่เหงา
คุณคะ แตงกวามาแล้วค่ะ แตงกวา มานั่งนี่ดิ ทำตัวตามสบายเลยนะคิดซะว่าเป็นบ้านของตัวเองเลย
ขอบคุณพี่ปอกับพี่ดวงใจมากๆเลยนะคะ
คุณพ่อคะ คุณพ่อจะไม่ไปทะเลกับหนูจริงๆหรอคะ
คุณพ่อติดงานค่ะลูกคุณพ่อต้องทำงานนะจะได้มีตังค์มาซื้อของเล่นให้หนูไงคะ
เอาเป็นว่า ถ้าหนูกลับมาจากเที่ยวทะเลแล้วอะเดี๋ยวคุณพ่อจะพาหนูไปซื้อตุ๊กตาหมีนะลูก
ก็ได้ค่ะ
เที่ยวสนุกนะคะลูก
ขอบคุณค่ะ
เที่ยวให้สนุกนะคะ
แตงกวาฝากบ้านด้วยนะ ไปก่อนนะคะ ไปลูก
เที่ยวสนุกนะลูก
บ๊ายบา ย
แตงกวาแตงกวาเป็นไรครับ
แตงกวาร้องอะค่ะ
ไม่เห็นมีอะไรเลย แตงกวาไม่เห็นมีอะไรเลยนะครับ
คืนนี้อยู่เป็นเพื่อนแตงกวานะคะ
มันไม่ดีนะแตงกวา
นะคะ
แตงกวามันไม่ดีนะครับ แตงกวามันไม่ดีครับ
ป๊อป นี่มันอะไร
ใจเย็นครับคุณ
นี่มันอะไร สันดานเดิมอะไม่เคยเปลี่ยนเลยนะ
ใจเย็นสิ
จะให้ฉันใจเย็นได้ไงอะ
โถคุณก็แค่รูปภาพ
แล้วไง แค่รูปภาพเหรอ
ใจเย็นดิ
มักง่าย สกปรก
พูดกันง่ายๆไม่ดีเหรอวะ
<laughs> ฉันจะต้องดีใจใช่ไหมที่ผัวมีเมียใหม่ภายในหนึ่งคืนน่ะ
เอารูปภาพมาตัดสินผมอีกแล้ว พูดดีๆไม่รู้เรื่องใช่ไหม
พ่ออย่าทำแม่ แม่เจ็บไหมคะ หนูเกลียดพ่อ
โอ้ย
แม่จ๋าแม่เจ็บไหม ไม่เป็นไร พ่อไม่รักเราแล้วเหรอ แม่ไม่เป็นไร
ท่านชิสาครับผมจะขออนุญาตมาปรึกษาคดีอะครับ
อ่ะเชิญค่ะ
ครับคือพรุ่งนี้ผมมีคดีฟ้องหย่าเรื่องหนึ่งอะครับข้อเท็จจริงในคดีเนี่ยเหมือนกับละครเลยโดยที่ว่า สามีภรรยาเนี่ยมีหน้าที่การงานดีตัวสามีเนี่ยจบด็อกเตอร์เป็นวิศวกรใช่ไหมครับส่วนภรรยาเนี่ยเคยเป็นหมอมาก่อนแล้วพอแต่งงานก็เลยลาออกมาเลี้ยงลูกแล้ววันหนึ่งลูกเพื่อนสนิทภรรยามาพักที่บ้านในขณะที่ภรรยากับลูกไปเที่ยวทะเลกันแล้วก็ดันมีไปมีอะไรกับสามีเขาทำให้ภรรยาต้องมาฟ้องหย่าที่ศาลเราครับ
เอาถ้าอย่างนั้นทำไมตัวภรรยาเขาถึงได้รู้ว่า สามีไปมีความสัมพันธ์กับลูกเพื่อนสนิทตัวเองอะคะ
ลูกเพื่อนสนิทเขา ถ่ายรูปเซลฟี่ตัวเองให้ติดสามีในขณะที่สามีกำลังนอนหลับอยู่ก็ตั้งใจให้ภรรยารับรู้ด้วยพอภรรยาไปเจอใน Facebook เนี่ยก็ทนไม่ได้จึงมาฟ้องหย่าที่ศาลเราครับ ท่านหัวหน้าครับ ผมก็รับราชการเป็นผู้พิพากษามาเกือบ5 ปีแล้วเนี่ย และเพิ่งมา ทำงานที่ศาลเยาวชนก็เกือบปี ทุกวันนี้ผมตั้งข้อสังเกตว่าคดีฟ้องหย่าเข้ามาสู่ศาลเราค่อนข้างมาก แต่มีประเด็นหนึ่งที่ผมคิดไม่ตกเวลาต้องพิจารณาคดีก็คือว่า
ใช่ครับ
ถ้ามีปัญหาเรื่องลูกเนี่ย เราควรจะให้ลูกอยู่กับพ่อหรืออยู่กับแม่ดีครับ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวหัวหน้าให้ท่านลองฟังความคิดเห็นจากท่านผู้พิพากษาที่มีประสบการณ์การทำงานสูงมาแล้ว
ดีครับ ท่านเจนวิทย์คิดว่ายังไงบ้างครับ
อ๋อในความเห็นพี่ก็ ปกติแล้วการเป็นมารดาเนี่ยจะมีความรักกับบุตรมากกว่าการเป็นบิดา แต่ จริงๆแล้วเนี่ยมันต้องดูเป็นเรื่องๆไปปกติแล้วเนี่ยมารดาจะมีความรักกับบุตรมากกว่าบิดา แต่ทั้งนี้ต้องดูว่าเรื่องนั้นเนี่ย บิดาเขาเหมาะสมที่จะเลี้ยงลูกหรือไม่
ท่าน จะต้องฟังความเห็น สอบถามเด็กนิดหนึ่งว่าเด็กมีความสุขที่จะอยู่กับ พ่อหรืออยู่กับแม่ นะครับ แล้วเอาความเห็นของเด็กเนี่ยมาประกอบดุลพินิจในการทำคำสั่งของท่าน นะครับ
จากประสบการณ์การทำงานของพี่นะครับที่ว่าเรื่องอำนาจปกครองบุตรผู้เยาว์นะครับไม่มีข้อเท็จจริงที่ตายตัวนะครับท่านต้องฟังเหตุผลองค์ประกอบข้อเท็จจริงหลายๆอย่างเอามาประกอบกันเพื่อพิจารณามีคำสั่งครับ
ครับ
ผมว่านะ ลูกสาวก็ควรให้อยู่กับแม่ส่วนลูกชายเนี่ยควรให้อยู่กับพ่อเพราะว่า พ่อเนี่ยย่อมเข้าใจลูกชายส่วนแม่ก็ย่อมเข้าใจลูกสาวได้ดีกว่า
ฉันว่าคุณเงียบไปเถอะ ไม่ต้องพูดอะไรแล้วแหละ พอเถอะ
โถคุณ ผมไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
ง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ แล้วถ้าคุณตั้งใจมันจะขนาดไหน
มันถ่ายเล่นๆอ่ะ
นี่ไม่ตั้งใจ นี่คือไม่ตั้งใจ
ใช่
ถูกไหม
ใช่
เดี๋ยวนะครับขอให้ทั้งสองฝ่ายใจเย็นก่อนนะครับผมวันนี้ดูท่าทางแล้วจะตกลงกันไม่ได้นะครับ งั้นเดี๋ยวศาลจะเลื่อนไปอีกนัดหนึ่งนะครับโดยศาลจะตั้งผู้ประนีประนอมของศาลให้เป็นผู้ไกล่เกลี่ยในคดีนี้แล้วก็จะนัดไปอีกครั้งหนึ่งในนัดหน้านะครับขอให้ทั้งสองฝ่ายมาศาลอีกครั้งหนึ่งนะครับ
คุณแม่คะ คุณแม่ไม่เป็นอะไรใช่ไหมคะ
แม่ไม่รู้ว่า ศาลจะตัดสินให้พ่อกับแม่หย่ากันหรือเปล่านะ
คุณแม่ไม่อยากไม่ได้หรอคะ หนูอยากอยู่กับคุณพ่อกับคุณแม่เหมือนก่อน
ดิฉันนางสุวรรณาบุญยวงศ์วิโรจน์ ได้รับแต่งตั้งจากท่านผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวให้มาไกล่เกลี่ยในคดีนี้เป็นคดีฟ้องหย่าและขอใช้อำนาจปกครองบุตรระหว่างนางดวงใจทรัพย์อนันต์ไพศาลกับนายไกรจักรทรัพย์อนันต์ไพศาล
ค่ะก็ที่มาในวันนี้นะคะดิฉันก็ไม่ขอไกล่เกลี่ยอะไรอีกต่อไปค่ะ เพราะว่าป๊อป ยังคงไปไหนมาไหนกับแตงกวาอยู่ และดิฉันก็มีหลักฐานนำเสนอต่อท่านผู้พิพากษาค่ะ และฉันต้องการให้ลูกอยู่กับฉัน
น้องเชอแตมก็เป็นลูกผมเหมือนกันนะครับ ผมก็มีสิทธิ์ในตัวเขา อีกอย่างคุณไม่ได้ทำงานแล้ว ผมทำงานมีเงินเดือน ผมย่อมหาเงินได้เยอะและมาเลี้ยงลูกให้ได้ดีกว่าคุณอีก
แล้วคุณทั้งสองคนยังรักกันเหมือนเดิมหรือเปล่าคะ
ผมยอมรับนะครับว่าผมยังรักดวงใจอยู่ ผมไม่เคยที่จะทิ้งดวงใจเลยครับ
ฉันทนไม่ได้ค่ะ ที่เขานอกใจฉัน และฉันก็ไม่อยากให้ลูกเห็นเราทะเลาะกันด้วย
ผมไม่อยากครับ ผมรักดวงใจ และลูก
ไกล่เกลี่ยในคดีนี้คงไม่สำเร็จก็ต้องให้เข้าสู่กระบวนการของศาลต่อไปนะคะ แล้วกลับไปให้ไปคิดทบทวนดูอีกครั้ง
ขอบคุณค่ะ น้องเชอแตม
ค่ะคุณแม่
แม่จะไปศาลหนูจะไปกับแม่ไหมคะ
หนูจะไปด้วยค่ะ
ทุกคนยืนทำความเคารพศาลค่ะ
นั่งลงครับ คดีระหว่างนางดวงใจทรัพย์อนันต์ไพศาลกับนายไกรจักรทรัพย์อนันต์ไพศาล เป็นเรื่องของการฟ้องหย่ากับขอใช้อำนาจปกครองนะ ในชั้นไกล่เกลี่ยนี่ไม่สามารถคุยกันได้เหรอครับโจทก์กับจำเลย
ไม่สามารถที่จะไกล่เกลี่ยกันได้ครับ
ติดปัญหาตรงไหนบ้างครับ
ฉันต้องการให้ลูกอยู่กับฉันค่ะ
และทางจำเลยยอมไหม
ถ้ามีหลักฐานฟ้องผมได้ผมก็ยอมครับ
จากการที่ศาลตรวจดูสำนวนนะ ทางโจทก์เนี่ยเขายื่นรูปถ่ายในขณะที่จำเลยนอนหลับโดยที่ มีแตงกวาเนี่ยผู้หญิงคนหนึ่ง อยู่บนเตียงด้วยลง Facebook เราจะอ้างว่าไงครับสำหรับรูปนั้น
มันอาจจะเป็นรูปที่แบบตัดต่อก็ได้นะครับ
รูปตัดต่อนะ ยังไงก็ไม่ยอม หย่าแน่นอน
ไม่ยอมหย่าครับ
และนี่ถามจริงๆว่าทั้งคู่ยังรักกันอยู่ไหมเนี่ย คุณดวงใจยังรัก ไกลศักดิ์อยู่อีกไหม
ฉันทนไม่ได้หรอกค่ะถ้าจะต้องอยู่กับคนที่นอกใจฉันตลอดเวลาแบบนี้
และทางจำเลยล่ะครับ
ผมยังรักภรรยาและลูกของผมครับ
ทนายทั้งสองฝ่ายดูแล้วว่าไม่น่าจะมี ทางที่จะตกลงกันได้ ในชั้นไกล่เกลี่ยก็เลย ให้ศาลเป็นคนพิจารณาใช่ไหม
ถูกต้องครับ
นะเดี๋ยว
ขออนุญาตครับโจทก์ขออนุญาตยื่น บัญชีระบุพยานเพิ่มเติมเป็นภาพถ่าย
เกี่ยวกับคดีไหมครับ
เกี่ยวกับคดีครับ
ขอศาลพิจารณาหน่อยครับ ทนายจำเลยครับ ทางโจทก์เขายื่นภาพถ่ายเพิ่มเติมเป็นภาพของจำเลย ไปเที่ยวห้างสรรพสินค้ากับ แตงกวาผู้หญิงที่ตามฟ้อง เดี๋ยวลองรับไปดูครับ
ขออนุญาตตรวจดูก่อนครับ
ขอคุยกับผู้เยาว์ดีกว่านะคะวันนี้ เดี๋ยวเรียกน้องเชอแตมใช่ไหมคะเดี๋ยวออกมาคุยกับศาลหน่อยค่ะ
กี่ขวบแล้วครับหนู มาใกล้ๆ
เข้ามาใกล้ๆศาลเลยค่ะ
10 ขวบเหรอครับ
10 ขวบ
ครับผม
ว่ายังไงคะน้องเชอแตมตอนนี้หนูอยู่กับคุณพ่อหรือคุณแม่คะ
หนูอยู่กับคุณแม่ค่ะ
ค่ะแล้วเนี่ยถ้าคุณพ่อคุณแม่เราตอนนี้ไม่ได้อยู่ด้วยกันนะใช่ไหม
ค่ะ
หนูอยากอยู่กับใครมากกว่ากันนะคะ
หนูอยากอยู่ด้วยกันทั้งคุณพ่อทั้งคุณแม่เลยค่ะ
อยากอยู่กับทั้งสองคนเหรอคะถ้าให้หนูเลือกเหรอคะก็คุณพ่อคุณแม่ไม่ได้อยู่ด้วยกันนี่คะ หนูสนิทกับใครมากกว่ากันคะ
หนูก็จะสนิทกับคุณแม่มากกว่าเพราะว่าคุณแม่จะอยู่ข้างหนูตลอดค่ะ
ถึงแม้ในวันนี้นะครับบทบาทในความเป็นสามีภรรยาอาจจะจบลงแล้วแต่บทบาทในความเป็นพ่อและเป็นแม่ยังคงอยู่เสมอนะครับ ครับสิ่งต่างๆผมอยากจะให้คิดถึงประโยชน์ของลูกผมไม่อยากให้ลูกเนี่ยต้องขาดพ่อหรือขาดแม่นะครับเพราะฉะนั้นยังไงก็ช่างเด็กไม่ควรต้องขาดพ่อและขาดแม่นะครับ อย่าพูดถึงเรื่องไม่ดีของอีกฝ่ายหนึ่งให้ลูกฟัง เวลาที่ลูกอยู่กับพ่อก็อยากจะให้พูดแต่สิ่งดีๆผมไม่อยากให้เขามีภาพของความเป็นคนไม่ดีของพ่อหรือของแม่จดจำพ่อเขาเป็นคนดียังไงแม่เขาเป็นคนดียังไงนะครับแล้วเด็กเนี่ยก็จะไม่ขาดทั้งพ่อและแม่ต่อให้เราไม่ได้อยู่ด้วยกันก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับ
อยากถามว่าทั้งสองรักลูกไหมคะ รักคะใช่ไหมคะ ถ้ารักแล้ว อยากให้ถอยหลังไปสักก้าวหนึ่งมันยังไม่สายนะคะ ที่เราจะ คิดอย่างมีสติ แล้วก็ลดทิฏฐิมานะลง อยากให้นึกถึงลูกให้มากที่สุดนะคะถ้ารักลูกก็อยากให้นึกถึงว่าความสุขของลูกและประโยชน์ที่ลูกจะได้รับ ฝากไว้เท่านี้ค่ะ
พ่อรักหนูนะลูก ถึงพ่อกับแม่จะแยกทางกันแล้ว แต่พ่อกับแม่ยังรักหนูไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ พ่อสัญญาพ่อจะหาเงินเยอะๆให้ลูกเรียนสูง พ่อขอโทษ
เออคุณน้องแตงกวาลูกเพื่อนสนิทฉันนะคะพอดีเขาจะมาเที่ยวที่โคราช
คุณจะว่าอะไรไหมถ้า
คุณจะว่าอะไรไหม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 
ผมคิดว่า คุณเช่าโรงแรมให้เขาดีกว่านะครับเพราะว่าคุณจะได้พาลูกไปเที่ยวทะเลด้วย ผมเองเนี่ยก็ยุ่งงานผมไม่สะดวกครับ
ปัญหาที่ท่านครองชนนะครับมีความสงสัยที่ว่าปรึกษาหัวหน้ามาเนี่ยนะครับ หัวหน้าให้ท่านได้ไปลอง สอบถามความคิดเห็นจากท่านผู้พิพากษาที่มีประสบการณ์ทำงานสูงๆมาแล้วนะครับ ท่านจะเห็นได้ว่า ในการประสบการณ์การทำงานของท่านผู้พิพากษาจะเห็นว่า บางครั้งท่านก็จะเลือกดูว่า บุตรสาวควรจะอยู่กับคุณแม่ บุตรชายก็ควรจะอยู่กับคุณพ่อนะครับ บางท่านก็อาจจะมองเรื่องของ สภาวะสภาพทางการเงินนะครับ ว่าใครมีสถานะทางการเงินที่ดีกว่า ก็อาจจะมีการดูแลที่ดีกว่าตามไปด้วยนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะฮะท่านต้องดูพิจารณาว่า เด็กผู้เยาว์นั้น ต้องเป็นศูนย์กลางต้องเอาประโยชน์ของเขาเป็นหลักนะครับ ดูว่าความผาสุกของเขาการเติบโตขึ้นมา มีการศึกษาที่ดีมีสภาพจิตใจที่ดีนะครับ โตขึ้นมาก็เป็น บุคลากรที่ดีของสังคมไทย
ขอบคุณมากครับท่านหัวหน้า